เฮ็ดสางให้แห้งแถวลา อย่าให้ติ๊กติ๊ก อ่ามาหันก็ให้เอาล่ะอี อย่าให้อย่าให้พ่อเฒ่าอย่าให้คะอย่าให้เข้าเข้าโคมาตอนนะมันเนี่ยเข้าโคมาตอนพ่อเฒ่ามันเนี่ยอย่าให้พ่อเฒ่าอย่าให้ค่ะอย่าให้ค่ะ อืมก็ก็ก็ เออ อ๋อลูกอยู่เมืองไทย ทำปล่อยปอตุกขาก็เลี้ยเนี่ยนะ อืมในบ่เฒ่าอินใจอ่ะนะอยู่จะเมื่อปานจะปาน มาเมืองเฮาบ่น่ะนะบ่เฒ่านะ
พูดฮะ
อันอยู่เมืองไทยอ่ะ
เหลียงเหรอ
อีเลี้ยงเนี่ยเนาะนั่งเลี้ยงเนี่ยเนาะ
อ่า
อ๋อค่ะ ด้วยเส้นทางค่ะละอุงลีตึงเขาค่ะปุ่งที่แนงเขาค่ะนะ พอเข้าทางในก็พออุงก็ขย คนขยะอีกค่ะเนาะ ในพวกมันไถนาค่ะ แต่เดี๋ยวเป็นใจควายเล็กหมดอะ กามังหลังไอ้เนาะกำไก่เขียวค่ะ ก็ไปนะ โอเค ญากาปริปลาหิตา เอาจองเจ้าผ้าเมืองปั่นกันเนาะมันเนี่ย เอาน้ำเจอมาส่งมันเฮาคาจุ่มสังฆามือเมตตาก่อนนะ เจ้าครูเขาเอากามาจอยบันมันเนี่ย กาก็อยู่ที่สั่งต่อข้างนอกห้องผาไรก็ห้องมา ห้องผามาจอยต่อกุ่นไรก็ไหนก็ เอาขาก็ห้องมาจอยต่อปันไหนครับ นี่ก็มีเจ้าสางอ่อนมาซ้อมเฮาขาสามสี่ป้ากันเนาะ ก็มีหลอนก็ครับ
น่ะ น่ะน่ะน่ะ โอ้ยแบบนั้นน่ะ ฮะ น่ะน่ะ ฮัลโหลนั่น ไว้ไม่หนองอ่ะ
เมื่อข้ามาขี่เก็บเส้นหมายขี่ตะเปงขี่รถทิพมาได้หยาบมันในกันเนาะ เมื่อได้ขยับอินย้อนฝนมานั่งวันเมื่อว่า เมื่อในก็ไปถาดก็หาในถึงมาติ๊กๆก็นะ เลยทุ่งนา เจ้าบ้านในก่อจ้อมจะเสียในเจ้าอ่อนเนี่ยจื้อจอคือก็ สายหันเมือง จื้อคือจื้อจอ
เออเจ้าสางอ่ะ
เจ้าสั่งว่าคือ
เออ
เจ้าหยัง
นี่ยาบนซาก
อ๋อในรู้
อ่ะติ๊กเจ้าบนซาก
ในรู้
สู้สิงตา
สู้สิงตาโอ้สู้สิงตาในใครยอมไม่เปิ้นฮะเนี่ย
<laughs>
โอ้ เอาในกาจะคู่จ้อง สภานะตั้งหลังในอันมาจ้อมเขาในเขามากับเตรียมเขาครับ อืมแล้วแล้ววะ ไปเอาแน่ลี
เอ๊ะจ้าต้องเล่นบอลเว้ย
มันมีเฮิรนน่ะ
อันในบนไล่นก
อืม
กะละก็กะละปู
ห้องมันละ เอ๊ะมาจอมไข่บดเท้ามาหามาคือเขาเนี่ย บดเท้าใจ เฮียงอ่ะ ฮัลล่ะ จริงอ่ะ บดเท้ามาไก่แก กึดกามกว่าไก่แน่อะ มาบดเท้า มาหลีไก่แกล่ะ หุ้มเลีย
อ๋อ
กว่าที่เฮิน
กว่าก็เฮือนพุ่นว่ะกว่าเฮือนพุ่น
อ่า
มาหายสั่งอ่ะ
ใครหยามาดอมมาคือว่า
มาเคอต้องมีแน่
อ๋อ มี
เออทำว่านั้น
<laughs>
จะเฮ็ดกินอยู่
เคยกินมะเขือเนาะ
ก็อยู่จำว่ามาเขือเปลือก
เจอ หลูหาวะเมื่อไหร่เอาเอาข้าวซอยเอาอย่างมัดตัวเนาะกะลับปีถั่วเหลือง ถั่วเน่าหลูหลูหามะเขือเมื่อไหร่
<laughs>
เออ อารมณ์พอท้องในก็ความหลังเนาะ
อืม
อืม
ไม่รู้ก็รู้ว่าเอาซะ
เออ มีลูกก็ลูกหัก ลูกมีอะไรอ่ะ
ก็รู้ภาคไม่ปวดเนี่ยมีลูกแค่
เออ มีลูกอ๋อมีลูกเนาะอ๋อลุง
ลูก ลูกยิง
ตื้อมีสายใจฮะเมีย
มีอ่ะ
มีอยู่เนาะ
อยู่เมืองไทย
เออ
เมืองไทย
อ๋อลูกอยู่เมืองไทย ทำปล่อยปอตุกขาก็เลี้ยเนี่ยนะ
อืม
อืมในบ่เท่าอินใจอ่ะนะอยู่จะเมื่อปานเก็บปาน มาเมืองเฮาบนน่ะนะบ่เท่านะ ตื้อแข็งแห้งกันนะ หูใครนักไว้ฮะเมีย
หมูนักอ่ะ
อืมเมื่อว่ามือซื้อน้ำอุบคือลึงเนาะ
มันตัวชั่วเหรอ
อ๋อ
วงอะไรตัวชั่วเขาหูลึง
หูเนาะ อืม
ผู้มองน้ำมันยิน
ยินเนาะ
ยิน
อ๋อมันมาตั้งห้ามขวางปุ่น เอามาผิดทางนะ
พี่ตา
อืม
จอมใครก็มันตดต่อเฮ็ดนะนะ
อืม เห็นนะ การตั้งเหลียงผมเฮ็ดไว้เมื่อใดเดี๋ยวเฮ็ดเมื่อไร
นั่นนะ คือจักเขาห้องหูจักตั้งขวางอ่ะเนาะ
อืมต้มหูแต่เฮาหาไว้เฮาเออนะ เดี๋ยวนั่นกาเข้ามานั่นน่ะกาเข้ามาตัวอะไรดีเด้กับป้านั่นแหละ
มาตุยเข็นนี้ยังตั้ง
<laughs>
สายหน้าไปสองเดือนมา มันไปเข้ามาตุย
นี่ นี่ทำขวางมันลงบ่ท่อม
ของมันรักตั้งซื้อห
อืม สักใหญ่นะโอ้ลูกล่างก็มาหาว่าไหนลูกล่างอยู่เมืองไทยเขาอะ ผมมาใจไหลก็มาใจพองคาละ ลุง ลูกปอเท่าจือว่าหือลูกปอเท่าจือว่าหือ
นวลค่ะ
เออลูกปอเท่าอ่ะ
กับปุ่นฮะ
อันอยู่เมืองไทยอ่ะ
อีเหลียงฮะ
อีเลี้ยงเนี่ยเนาะนั่งเลี้ยงเนี่ยเนาะอ๋อค่ะ
อ่า
อืม
มีเกียงไหมนี่
อ๋อมีเก้งมา
อ่า
อ๋ออยู่เก้งเหมาเนาะ
อ่า
อ๋อ อืม
คือกองนะเนี่ยกวาดแต่กวาดสองกอสามกองนะ
อืม เออ
เฮ้ยคือกองเนี่ยวะ
อืม ใจเล็กเก่าน่ะลูกมาอยู่จอม
เอากูโชว่าย่างก็เลยหรือ
ให้นั่นแน่เออนออืมอืม มามามา
ฟ้องกูโชว์อะไรฮะหรอ
อืมอืมอืม กันนะจุกนะเอาตอนนี้จะสั่ง
นั่น
อ่า
แค่ไว้หรือ
เออแค่เออตอน
นั่นนะ
เออตอน อืมเออแค่นั้นเดี๋ยวพักกัน อืม
เราได้เลย
ทงทงป่องแล้วพระก็ได้ทงป่องอิน
เอาเลย
อืมแค่ไว้นั่นเลย
ทำตัวมาก่อนนั่นเลย
เออคำต่อคำก็ต่อ
คุณตัวเขา
เอาแค่แค่ อืม อืมเอามาจอด อืมเอาแค่
กลาง
นะครับ
อืม
ลักทหารชาตินะ
อะไรขึ้นก็มึงเดือดเสียง
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าไหนเจ้าเสื้อผ้าเจ้ามาไปแล้วเนี่ยเอามาตอนไหน กลับมาไหนเจ้าเย้าก็
สมมติ
อืม
แม่สีก้นอะไรขึ้นก็มึงเดือดเสียง
อืม
อ๋อ
เชือกโค้มาเถอะ เชือกโค้
อืม อืม เสื้อโคอันนี้นุ่งไรโยกกลในกลใต้นะพ่อนะตั้งเสือนะ
เออ อ่า
อ๋อค่ะ เออ ค่ะตอน เอาไว้จกไว้จ่ายนะไว้หลูไว้ต้านนะพ่อนะ
เออเดี๋ยว
อ๋อค่ะสาธุ นะนี่กำให้ใจหลอนขึ้นอ่ะยองขึ้นหน้าเอานี่ยองขึ้นค่ะ
นายยองขนมพันบ่ครับ
ยองอร่อยนะเจ้าเงี้ยถุงป่องข้างหน้า
สมมติ สมอ
เออเตียก ไปใส่
มันกวางเนาะ
เออสาธุค่ะเอาค่ะเอาค่ะอยู่รีกินมานะว่านะอ๋ออ๋ออ๋อค่ะเอาค่ะเมื่อน่ะ
เออเออ เออเออ
อ๋อเอออู้ ตาบอดท้อแล้ว
อืม
เออ <laughs> เมื่อเท้าน่ะ
เออเออ
สาธุค่ะ เฮ้ยบ่ทำมาได้เฮ็ดสังอ่ะฮะเฮ็ดสังให้แห้งแท้งล่ะใหญ่ให้ติ๊กติ๊กอ่ามาหันก็ให้เอาล่ะอีอย่าให้อย่าให้พ่อเฒ่าอย่าให้คะอย่าให้เข้าเข้าโคมาตอนนะมันไหนเข้าโคมาตอนพ่อเฒ่ามันไหนอย่าให้พ่อเฒ่าอย่าให้ค่ะอย่าให้ค่ะอย่าให้อย่าให้พ่อเฒ่าเข้าโคมาตอนพ่อเฒ่ามันไหนครับพ่อเฒ่า
อ๋อ
อย่าให้อย่าให้อย่าใจเล็กสังไม่เท่าแค้นมากนะไม่เท่า
อ๋อแค่ไม่แล้วนะ
เออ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 อย่าไปให้อย่าไปให้พ่อเฒ่าอย่าไปให้แห้งจะตกหนาพ่อเฒ่าว่าให้นะอย่าไปให้นะพ่อเฒ่านะ
อ๋อ
เอาค่ะไว้ใจแก่นแก่นพ่อเฒ่าอะสักใหญ่เอา
อ๋อ
พอให้ในย่อกลางดิปอเป็นมาที่อ๋ออ๋อกำห่ามาเอาโคมาพี่น้องก่อนอะไรมั่วหรอไม่ทำเมื่อไหร่ไม่ออก
บอกไงหลาน
อ๋อมีหลานก็เลี้ยงเนาะมันใกล้มากก่อนนะ
อืม
เออนั่งเหนือไปเท่าไม่เท่าออกมาน้อยมามานั่งที่บดเท่านี่มามาไม่เท่าไม่บดเท่านี่กำห่าเดี๋ยวโคมาตอนไม่เท่าบดเท่าไล่แน่
อ๋อ
เออไข่ลอยๆเมื่อไหร่หมอยาว่าเออเมื่อไหร่
อะไร ไปมาหา
ไปมาตีมือคำมาวันนั้นเห็นไปมาแทงอ่ะ
อ๋อ มือว่าได้มาอ๋อ
มาเอาเนาะ
อ๋อ
อืมอืมอืม
มือชื่น
กินข้าวมาหน่อยไหมเถอะ
มันเคยกินก็น่า
อ๋อ
เป็นเหือมมีแฮมใครกินข้าวอ่ะ
อ๋อ
อืมพอทำกินไรไหนพอเท่าได้
กินในอีทเนี่ยน่ะ
เลยอ่ะ
กินไรเนาะ
อ๋อ
อืมอืม
ชื่อเขา
อืม
อ๋อชื่อนมของ
อืม
นมของน่ะก็ที่นมของว่าปัน
อ๋อ
อืมโอเคก้าวคำมาสั่งแต่ก้าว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 หน้าก้าวไข่ละเอออันไหนสองถุงอันไหนอันไหนถุงไงอันไหนเอาไว้ขึ้นเอาเอาถุงนั้นมา
อันไหนต้องได้ปะ
อันนี้ป้ายเนาะเอาไว้ขึ้นไปเออเอาเกลือถุงแล้วก็เอาเอาเข้าในมาเข้าในในเข้าในถุงอ๋ออ๋อป้าป้าอืมออกแล้วอืมขึ้นมาก็เอาแค่ไว้ด้านหน้ากับนาคุณนะเยี่ยมฮะอืม ก็เข้ากัน เออ นักปีแท้ไหมละ อืม เอาโลสุมาเตรียมเพื่อนมาเพื่อนเลยปังอ่ะ พอทอมาให้เหนียวนะพอทอดีให้แล้วจะกู้อ่ะ <laughs> มาจะกู้จะจะตีละมามาเอามาดูมานี่ มามานี่ มาจะจะกู้ลงมาจะ เอา พอเดียวอะไรดูก็เอาละรู้ใจละเอาเข้าถุงข้าวสารใหญ่ๆหน่อยจ้ะละ
ไหนฮะ
เออถุงเออนะ
เนี่ย เนี่ย
อืม อืม ดูคนพอเท่า
นะครับ
อืม อืมมาเข้ามาเจ้า ดูวะดูวะตั้งเขาเขามาเป็นแถวเขามาเป็นแถว
哎呀，你关在我南在。
อืมนั่งลงเออนี่เรียก เขาจะชุดเขาขึ้นหลังเหนืออะไรด้วยสั่งเออ เออนั่นแหละเออ แค่ร้อยนะตอนน่ะแค่ร้อยน่ะ เดี๋ยวยองกันแล้ว อืมมา มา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 เข้ามาเข้ามา เมียออกเอามาอะไรเมียออกมาล่ะปันเมียอันนี้จ้ะปันเมียออกอ่ะ มาอะไรมาอะไรมาตอนอะไร
เอาเอา
เออเอาซื้อโค้ดตอนนะเออ
เอาอะไรพี่จ้า
เออจะโบ้ได้จับหน่อยนึง
เออเออเออ เออเออ แค่แค่เจ้าแค่เจ้ามันนักหนาตัวมอนใหญ่น่ะ เออในรัดนี่ไม่เท่าอ่ะรัดนี่ไม่เท่าว่าเท่าอ่ะ
เป็นสัจจะล่างวานนะครับ เป็นสัจจะล่างวานออกเมืองเขานะนั่นนะฮะ อันนี้มันเป็นยาซาโห ยาใส่โห อาบน้ำสีตัวอะไรมันเป็นตอนเจ็ดนิ้วเป็นมหันต์ที่ไหนเป็นอันดีนะ
จ้องไว้นะไม่เท่าหน้าเต้าอะไรเป็นเต้าอะไรน่ะ ก็เอาอันว่ายาหวางยาอันยาล่างหวานนั่นว่าสาซาโหได้ไหมก้อย
ยาล่างหวานป้า
หางหวานเลยน่ะ
หางหวานนะ
เออ
ก็เหมือนกันเนาะ
ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
นี่ปล่อยกลางมือ
จำ
ต้องจ้วมันไม่เท่า
จมนะ
อืมนั่นย้อนสู้วันนี้นั่นก็ เออบัวเท้าไห้เทียงอ่ะ
จมนะ
สาธุบัวเท้าสาธุสาธุค่ะเออ อืม ใหญ่อะแปดสิบปลายนะไม่เท่าแมว อย่าให้บัวเท้าค่ะอย่าให้ค่ะอย่าให้อย่าให้ ไม่ท้อใจแก่นแข็งเนี่ยไม่ทำให้เอ
ใช่อะ
เออ เออรูปร่างก็มี
นี่อ่ะ
อืม
ตาหนอนนอนมาเรียนนี่อ๋อ
เออ ใครหลูกายาไม่เท่าไว้น่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโจมมา จ้างโจม
สองหมื่นน่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อครับไว้กายาอืม
อ่า
อืมไว้โจกไว้จ่าย
อ๋อ
กาใครกินเอาไว้ได้เรือนได้สองก้อนได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นายสินแมนไม่เท่าไม่เท่าข้ามหมอเลือกของเขาก็เลือกมากนะนะไม่เท่า
อ๋ออ๋อ
ในเสือบอเท่ากับป้าเนี่ย
อ๋ออ๋อ
กวนกวนไต เนี่ยบ่กวนไตครับ อืม อืมสาธุในได้สินแหนะไม่เท่าน่ะสินแล้วเยียบอินในกา
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโจมโจม
เออ ในดังเสือ
เอออยู่ที่มัน
เออในเสือแม่นแม่นมัวข้าก็ล่ามออกมา
อ่า
<laughs> เออ
พวกข้าอยู่ดีอ่ะค่ะดี มึงกับย่อง
เออสาธุ ป้อมอยู่ป้ออยู่ลีใกล้กว่าก้องไหมเท่า
กากูชินะ
เอออืมกล้าไทยซินก่อนเนาะ
อ๋อปีกายเรื่องการเห็น
เออ
แต่ลองชอบมาคักไก่น่ะ
อืม เอออาสักใหญ่อ่ะ
อ่า
ดูให้นะลูหาตั้งลีนำน้ำไม่เท่ากว่าเหตุการณ์ก็มันไรเอานะ
อ่านั่นฮะ นั่นฮะ
อืม อืม ปีนี้ได้ไรนอนจ้องอะไรอยู่ไหมเท่า
อ๋อมันได้นอนนะ
อืม
ขวามันได้เข้า
อืมอืมอืมไปนั่งก่อนนอนอะไรอ่ะก่อนไรเข้าก็ก่อนนอนอะไรอยู่
อ่า อ๋อ
เออพออยู่ลายๆก็อยู่ใกล้เฮือนเนาะใกล้มัดใกล้ต้องไอ้นะไม่เท่าน่ะอย่าอยู่หลอกอยู่ลายน่ะ
อ๋อนั่นฮะ
เออเออ เออมาต้องอย่างไรก็อันดีไม่ไม่เท่ายามเฮ็ดก็เฮ็ดกว่าที่ที่กันนะ
อ๋อเจ้าอ๋อ
เออเออ สักใหญ่เอาไหน
อาจารย์เดี๋ยวเขาหลูหาตั้งดีเนาะ
เออให้นั่นเนี่ย ผมกว่าที่จ้องอะไรก็เฮ็ดใกล้เฮือนนี่ก็ไม่ทั้งมาต้องใกล้เฮือนนี่
อ๋ออ๋ออ๋อเจ้าอ๋อ อ๋อ
เออ เออให้ด้วยลมสวยใจเฮาเอ้น่ะเออด้วยลมถวยใจเฮาเข้าๆออกๆให้ฮู้จ้อมอุตเสนั่นก็ไรเอาอะไรกูสูงนำน้ำไม่เท่าน่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเจ้ามา
อืม ป้อม ป้อมมีแห้งแห้งแห้งกำตัวกว่าจ้องแล้วก็เฮ็ดไกเฮือนในก็ไหลเอ๊ะ
เจ้าอ๋อ
น่ะไม่เท่าน่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อครับปอปอวันศีลวันธรรมไหนก็อืมกำศีลให้มันกินเนื้อกินปลาก็ไรอ่ะนี่แค่เลีย
อ๋ออ๋อ
น่ะ
อ๋อ
อ่า เฮ็ดไกเฮือนในก็ไหลไม่เท่าน่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อครับ หนุ่มเจ้าในป้นเบิ้นก็น่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อจมหาจมอ่ะ
อ๋อค่ะสาธุอยู่ลิกินมาทั้งสองเท่าน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อสาธุสาธุค่ะอืม เมื่อไม่เท่าอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อจมอ่ะ
อืม อ๋อค่ะนี่อย่าลืมน่ะใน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 ล่างหวานไอ้สาโหน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอออ๋อค่ะอ๋อค่ะเองน่ะ ไอ้นี่ ไปตัวกุ้งกับจอนู้นเนี่ยเนาะ เมื่อไหร่เนี่ย ชุดหนอกมันน้อยนะ อ๋อค่ะ อืม เมื่อไหร่มันกว่าอะไรไหนเมื่อไหร่ อืม มามานั่งนอกไอ้ไหนที่นั่งนั่นไหน อันนั้นมันเด็กเข้ายาวอยู่บ่เท่ามันเดี๋ยวต่อเข้ายาวบ่เท่ามานั่งไหนกำให้เขาเด็กต่อเข้าปั่นบ่เท่า ต่อมานั่งหับกันไหนก่อนก็ได้บ่เท่า กำนะกำกำกำบันจะคู่ตอนนี้ อืมนั่งไง เจ้าสับเลี้ยงนี่ ใจล่ามเอายังอ่ะใจล่ะในโถงอ่ะ
ในบ่เท่าในในเป็นสัปยาล่างหวานนะสัปยาล่างหวานเป็นสภาวะแซ่ๆออกมือเฮาฮะ อันนี้มันเป็นน้ำยาสายโออ่าสุกนาล่างตาซะในแก้มนะมันเป็น
พอเท่าอยากกินนะพอเท่าน่ะ
โอ้โอ้
อันนี้นี่อันล่างหวานนะพอเท่าน่ะอันนี้อันซ่าโหน่ะมันเจือนกินก้อยน่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
อันนี้เป็นไม้ก้างปั๊มไม้ก้างเส้นเมียวซะในเป็นเอาอาบเอาเอาอาบน้ำดีนะฮะนะเอาใส่โอแก้มนะครับ
โอ้
อืมจัดดิโป้งไอ้นั่นน่ะ มันจึงไอ้ไอ้นี่เอานั่นน่ะพอตัวตัวนี้จอดเอาพอแค่คำค่ะ เอาเอาเอาไป เอาแค่ดังหลังไอ้พอ ไอ้นี่มาจอยครับดังหลังนี่นี่ กำกำจะ เอาจอยเอานี่
มาบ่เท่า
อืม อืมเอาต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อสับตอกนะ
เอาแค่นั้นนี่แค่นั้นก่อนละแค่ก่อนละ
กันไว้เหมือนปลองนี่รักเลยต้นผม
<laughs>
โอ้โห
มันป๋องอะไรนะมันป๋อง
นะครับเอาเถอะ
โอ้นี่นักไหนนะพ่อทอนะ
ไม่ได้นักเอาเถอะนั่นนี่
นักกันนี่เจ๊
อืม
อืม
จะได้เอาเข้าไว้บนตั้งไหนอยู่
อืมเอาใครปันเนี่ย
คอยมันตั้งนะ เริ่มแล้วเอาป่ะ
เออพ่อทอตอนเงินไว้โจ้ไว้จ่ายไว้หลูไว้ต้านน่ะ
โอ้
เอาค่ะ นี่ปนมือนะพ่อทอน่ะเอออยู่ก็เหลียวโหลอยู่ก็เหลียวดอกเงาอ่ะ
โอ้โอ้ นั่นน่ะ เงาก็
เงาก่อนเนาะเออ
น้ำมือเลี้ยงมา
อืม
มวนแล้วก็เอานั่นออก
เออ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 ไว้พระกูคำเนี่ยนะ
อ๋อครับอ่ะ
เออเออแล้วก็ใกล้มัดใกล้ต้องพองเอานาเท่าน่ะอย่าป้ออยู่หลาย
อ๋ออ๋อ
เออเอิมอยู่หลายอยู่หลายอยู่อยู่นั่งอยู่หลายก็มาต้องมันอินนะพ่อเฒ่าน่ะเอออาสาเขาใหญ่มา อันเฮาอันเฮาเฮ็ดอะไรก็ใกล้มาใกล้ต้องให้นั่นเนี่ยแต่กว่าเฮ็ดกว่าลูกกว่าต้านจึงเปิ้นกองหยาบ่ไปหยาบ่นะ
นั่นน่ะ
อันที่จับเฮากว่าก็มีมัดไม่ต้อง รวมถวยใส่เฮานั่นนะบ่เท้าน่ะ
เจ้า
เออนั่นน่ะลูกใกล้มาใกล้ต้องมัน
เจ้า
เฮ็ดปันกูข้าวอ่ะหลูไปวันผิดวันศีลหยังเออไปเนาะ
ไป
เออเฮ็ดกูว่านานาเพราะน่ะสาธุสาธุกะมันเฮามาตัว เฮินที่เฮาซื้อเล็กเปลือกมาวันนั้นต้องบามุงเยี่ยวนี่กันเนาะ เฮามาสู่ใจขึ้น ว่ามันฮือน่ะบ่เฒ่า บ่เฒ่า อย่างเอ เฮ็ดคู่ไหลอันไหนเฮ็ดคู่ไหลใหม่อันไหน มาตัวดอกมามุงเยี่ยวไหนกะ
ก็สิเฮ็ดเฮ็ดต้องเนาะ
เออ ออกมากันไหม
อ๋อ
เยี่ยวเนี่ย
ก็เดี๋ยวนี้เฮ็ดตั้งนะจังไง
ตั้งไหน
ไหนอยู่
ผลสาดอ่ะมันถีบอ่ะ
อ๋อ
เออเป็นเล็กเผือกห้างลีห้างลีค่าก็แม่นนะ
อ๋อห้างดีฮะ
เออ
ลมดีดีก็
เออ <laughs> นอนอุ่นใจเนาะ
อ๋อนั่นน่ะ
ต้องรวมดีแน่แน่
ดูหม้อ
เออ เออ อืม กินผางมันไหน
เออไม่มีอย่างนั้นแหละ
ไม่มียังไหน
อ๋อ
อืม เออแก่รู้
เออ
เฮียงเลขหนองป้อนน่ะ
เรียก รุดหมกเขียแค่พอนี่
ตั้งนางไงเนี่ย
อ๋อ
อืมไหลรู้
อ๋อ
เสียแคบก่อน
นั่นน่ะ
อืม นี่มุงกล้วยเนี่ย
มึงกล้วยอ่ะ
เออแก่รู้
อ๋อ
ทีป่ะ
ที่บ้าเว้ยเข้ามาให้เป็นไง
อ๋อไก่กันนู่นเนี่ย
อ๋อ นี่ต้มหูนะเนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวผมมาคำว่าอะไรต้มหูดุ้งดุ้ง
เออ
ทั้งหูได้การดีใส่ได้ไง วัดเงาไหน
เออเอากเรือแผนเนาะ
อ๋อเรือนั่น
อืม นั่นก็เรือทั้งเรือทั้งมองลายแผ่นอ่ะ
ทั้งหมด อาแขนนะกว่า
ห้าแผ่นเนาะ
อ๋อ
อ๋อใส่เงียบออกมากนะเนี่ย
อันนี้มีหรือว่าแผ่นนั่นน่ะ
อืม
เพียงอยู่มกแผ่น
อ๋อทั้งห้าแผ่นเนาะ
ทั้งห้าแผ่นได้เลยโป้เนี่ย
เออข้างแกใจหล่อนมาส่งมันนั่นก็น่ะ
โอ้โอ้โอ้
อืม ไรกันไรกันมีปัญหา เออด้วยแคมมารู้น่ะ
อ๋อ
เออฮะมุงอ่ะเพลงกันน่ะเอ๊ะ
ตีนหย่อนยันกันเจ้าเนี่ย
เออหยันยัด
มัน มันฟ้ากำปึงอันไหนก็
อ๋อ
ฟ้ากำปึงนั้นเด็กบนเฮ็ดมาแต่มัน
แม่น่ะ
มันเรียนนี่นะหลวง
ตรงแน่เนาะ
อ๋อมา
อืม
กาเฉยปึงนี่เมียน่าหลวง
อืมอืมอืม
อันไหนสวยอันนี้
คำที่สืบไม่ในไหนว่าใส่แท่ง
จังอ่ะ
อ๋ออะไรสืบไม่ยังเนาะ
เออจังอ่ะ
อืม
สิบไม่อะไม่น่าตับแต่เฉยช่องแทงส่งหวยทั้งหมด
อืม เอาให้นั่นก็อ๋อเฮ็ดเงียบปะ
อ๋อ
เออแกนั่น
อ๋อให้
เปิดเดี่ยมได้ย่ำกูไรนะ
อ๋อให้ได้เฉยไฟป่ะ
อืมอืม
ไอ้นั่นนั่นนี่
อ๋ออ๋อเดี๋ยวใส่ปั๊บไปนั่นเนาะหึงหมดโคน่ะ
อ๋อ อ๋อ
มองนายเนาะหึงมาถึงนายนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อมึงนั่นละ
อืม
มาถูกดีก็
อืม
ยันหูมวยทรงสวกมวยสวก
อืมอืม
อืม
อืมได้น่ะข้างใกล้ใจหลอนมาส่งมันน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อข้ามาต้วยขึ้นน้องแต่ว่ามุ่งเยี่ยวไหนกะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออเออสาธุสาธุนั่นก็
อ๋อสาธุค่ะ
เออเออเออสาธุกะเออกะเอากะ
เอาค่ะ เออ
เมื่อนั่นก็
อ๋ออ๋อได้ค่ะ
เอากะ เออเฮ็ดในคุณหลังอะไรในคุณไหลใหม่เนี่ยนะ
อ๋อนั่นนะเจ้าเสียมาหลุมมุดนี่นะข้ายินเหรอว่า
เออ เออ คำมาหลบกันนะ
เออนั่นนะ
<laughs> มันมีโปกข้างมียังอ่ะ
เป็นป้าไหนเจ้าเสียใครมาได้ก็มีได้ก็ไหน
คำมาหลบมาวะ
อ๋อนั่นนะ
คำมาด้วยอ่ะเขาว่าเหยียบเลยโยนะครับเผื่อใครเหยียบมันโปรในโลกว้าวล่ะ
เอ้ยใครป้าเฮาเอง
เออ มันมีปกไว้โย
นี่มันเป็นทางผูกเขานั่น
อ๋ออืมอืม
เป็นทางผูก
โอเคเมื่อน่ะเอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะสาธุค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะ
เอาค่ะ